อากาศยามเช้าเด้อครับผม ตอนนี้ประมาณหกโมงเช้า อากาศเย็นสบายเลยครับยามเช้า บ่หนาวแฮง ผักยามเช้าเราก็สดชื่นดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยครับผม สวัสดียามเช้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บผักขายค่ะพี่น้องผักชีลาวเนาะค่ะ
สีลาว
จ้าได้เวลาเก็บเรา
งามๆ
เก็บมาแน่ละนี่ เสียมงัดเอาสั่นดึงเพิ่น เพิ่นขาดค่ะ เนาะ กินกับข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นน้ำยากบ
ใส่ห่อหมกแล้วมันแซ่บ
อ้อมหมกใส่อ้อม เจียวป่นกบก็แซ่บ ชีลาว เดี๋ยวย่านเพิ่นขาด สิบ่งาม เก็บมัดละสิบบาทสิบบาทคือเก่าเด้อจ้ะ ไปขายบ้านเพิ่นยามมื้อเช้า กำลังพอแจ่วเลยนี่
ไปจักหน่อยก็คือล่ำเป็นดอกตัวพี่น้องผักชีลาว ส่ำนี้พอดีแหละ
ได้จักมัดน้อนี่น้อ พอสิบมัดบ่ <laughs>
สิบบาท ประมาณนี้นะครับ
น้อยบ่
เฮ็ดไปโลด
นี่เนาะ
กินอยู่สามเวลาจังเบิดจังแม่น สิบบาท
บ้านนอกเราลองเฮ็ดมัดน้อยมันใหญ่โพด
เดี๋ยวจักหน่อยเขารู้ว่าเรามีผักขายเดี๋ยวเขาก็มาซื้ออยู่สวนเด้อครับ ชาวบ้าน
แม่นค่ะ
โอ้ผักเขาพอขายจั่งซี้นะ เดี๋ยวมันก็มาซื้ออยู่สวน
ก็มาถามอยู่เนาะ ก็มาถามเรื่อยๆอยู่ค่ะว่าผักพอขายยังเฮาก็บ่ทันพอขายเนาะ อื้อ
อืมสิบบาท ม่วงเราก็ กำลังสิติดหน่วยเด้อครับนี่ แก้วขมิ้นเป็นดอกหลายหลายครับรอบแรก เพิ่นสิเป็น ถ้าได้เป็นนี่เป็นอยู่ประมาณสามรุ่นสี่รุ่นเด้อครับนี่เป็นไปเรื่อยเลย รุ่นหนึ่งแก่รุ่นหนึ่งออกดอกมาตามตูนเลย ปลูกต้นเดียวคุ้มพี่น้องมะม่วงนี่ นี่มุมมุมนี้นี่ ถ่ายไว้ได้สองสามปีเลยพี่น้องมุมนี้มุมต้นบักม่วงนี่ สังเกตว่าต้นม่วงมันสิใหญ่ไปเรื่อยแล้ว <laughs> แต่ก่อนสิน้อยๆน้อยกว่านี้เนาะ แต่ก็ปลูกไว้คุ้มพี่น้องได้ได้อยู่ห่มเพิ่นแหละได้อยู่ห่มต้นไหนต้นนี้แหละ ผมว่าสิหาไปปลูกไว้หน้าสวนจักต้นอยู่ เวลาจอดรถจอดจอดรถเครื่องรถหยังน่ะบ่มีห่มทั้งหน้าสวน ข้าวโพดเฮาก็ กำลังงามเด้อครับนี่ข้าวโพด ก็ถ่ายให้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ผักในสวนของเราเนื้อที่ก็บ่ได้หลายหรอกพี่น้องเนื้อที่ทั้งหมดนี่ บ่ถึงไร่เด้ครับผมเทิงปลูกข้าวโพดเทิงปลูกผักนี่ เทิงตัวนี้เป็นคอกเป็ดเก่าเด้อครับที่พี่น้องเคยเบิ่งคลิปแต่แรกๆตัวนี้เป็นคอกเป็ดเก่า คอกเป็ดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แต่ก่อนอันนี้บ่ได้เลี้ยงนะครับผม บ่สะดวกก็เลยบ่ได้เลี้ยง นี่ก็เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศปลูกแบบน้ำหยดด้วยครับผม แล้วก็มีพริกพร้อมพริก มะพริกแล้วก็มีมะเขือเปราะปลูกนำกันไป ตัวนี้เป็นสลัดนะครับผมสลัดคอสพี่น้อง กำลังสิงามแล้วพี่น้อง สลัดคอสก็มีพริกไปนำ งาม บอกเลยว่างามครับรุ่นนี้เพราะสังเกตเบิ่งใบผักกะลู ใบบานๆออกสิงาม ถ้าใบเรียวๆแหลมๆขึ้นนะเพิ่นสิบ่งาม กำลังงามพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักกาดหอมนะครับผมหรือว่าสลัดบ้านเฮานี่ละ ผักกาดหอม ทุกคนทั่วไปต้องรู้จักนะครับตัวนี้ กันว่าสลัดนี่เขาจะรู้จักเลยล่ะตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นสลัดอีกอย่างหนึ่งที่กัน อันนี้เป็นตัวใดเนาะเกี่ยวตะหลี่บ่หรือตัวใดนี่ เพิ่นกำลังห่อพี่น้องมื้อนี้กำลังห่อนะครับนี่ พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อครับผมตัวนี้ก็ปลูกหมู่บ้านเลยครับนี่กำลังปลูกหมู่บ้าน เป็นสลัดตัวนี้เป็นแบบ น้ำพุ่งนะครับผมเป็นแบบไอหมอก
พอได้ค่าน้ำมันรถ
เฝ้า พอได้ค่าน้ำมันรถไปหากบ
<laughs>
ไปตลาดของเนาะ ตลาดนัดยามแลงพี่น้องสิบบาทเนี่ยขายดีนี่ ผักสดๆเก็บไปใหม่ๆนี่ขายดี นี่ครับ
ลูกค้า
คนเทนก็อยากซื้อ
ลูกค้าเก่าแนมทาง วันใดสิมาขายเนาะผักสลัด
ต้องรอสลัดพี่น้องต้องไปพร้อมสลัด มีสลัดมีหอมผักชีไปขายนำกันมีผักชีลาวนี่ ขายดีครับพวกตระกูลผักชีจีนผักชีจีนกับต้นหอมเนี่ยขายดี มัดใส่กันมัดละสิบบาทสิบบาท เดี๋ยวสกิมมันก็จะไปขายนำหมู่บ้านได้ครับผมผมบ่ได้ไปนำ
สาม สี่ห้าหก
มัดละสิบบาท
เก้าสิบ
สิบเท่าไหร่สิบสามบ่
สิบสามมัด
สิบสามมัด เดี๋ยวสกิมมันสิไปขายผักเด้อพี่น้อง ซอยเป็นกำลังใจเพิ่นขายให้เบิด <laughs> หนึ่งตะกร้า บรรยากาศอากาศบ้านนอกยามเช้าก็ดีดีเลยพี่น้องเย็นสบายดีอากาศบริสุทธิ์เด้อครับ มลพิษมลภาวะเนี่ยบ่ค่อยมีดอก
ไปอยู่
อากาศบริสุทธิ์ ไปพี่น้องขายผัก
ไปพี่น้อง ขายผักเนาะกันค่ะ <laughs> สิบสามมัดเนาะ
สิบสามมัด ร้อยสามสิบบาท ขี่รถเครื่องกันแล้วไปขายพี่น้อง รถคันนี้แหละพี่น้องไปพาไปเก็บเห็ดอยู่เหนือนี่ <laughs> อยู่แม่ฮ่องสอนอยู่ลำพูนอยู่พะเยาคันนี้แหละ เชียงใหม่ก็แม่น อืม
มา
อยากกินแกงกับปูไหม
อยากกินแกงกะปูไฟอ่อนพอดีเนาะ
เท่าไหร่เนี่ย
มัดละสิบค่ะ
ถ้ามันมันละยี่สิได้เอามันเดียว
<laughs> มัดละสิบบาท ผู้ใดไปขุดกะปู
ไปขุดเจ้าของเลย
ขุดอยู่ทางใด
ขุดอยู่อันงานใหญ่ตลาดแหมที่เขาเฮ็ดหน้าแหมให้เปิดน้ำเพียงแหม
หูหลายบ่
โอ้ย
หลายคัก
ยายเอกไปเอาเด่นกับ <coughs> ยายพันธุ์บ่ยินยายน้อยว่า บ่มีบ่มีบ่มีกระปูพะนะ
เออ
ก็แสดงว่ามันมีซ้ำนั่น
พ่อแม่ก็ซื้อหมู่บ้านตลาดนัดแม่
เป็นหยัง
ซ้ำนี่ได้สามก้ามสิบบาท
โอนดีค่ะโอ้
เกี๊ยวปนกับปูเนาะ
ก็ได้ก็เอาหลายๆเมาหนึ่ง
โอ้ยน่าสิไปแบกออกสิรุดสิรุดกับปู
โอ้ยงามคักเนาะ
ออมกับปู
งามงามเอาไปออมกับปูเอาไปเจียว
กับปูออมกับปู
ปูมาพร้อมแม่ต้องแข่งกับปูพร้อมแม่
เออแล้วกับปูมาขาย
หลังหาขุดกับปูเข้ามา
ผักอย่างเดียวนะขิมเอาต้นหอมมาพักซี่
มีผักอะไรบ้าง
กับปู
แล้วก็ผักแห้ง
เออ
ก็ขายกับลังทำนี่เลยมีผักอันเดียวสลัดกับลังอัน
อยากได้สลัดเนาะ
เออมันได้สิไปเอา
เออสิไปเอาอยู่หมู่
ขิม อ่าน เที่ยวมีบ่
บ่บ่ได้พอดูคิว
ก็มี
มันมีมันมีอยู่ไหนมีมีอันนี้เม็ดมันนี่
เพื่อ
ยังจะไม่จะไปขายตลาดนั้นนะจะเป็นได้หลายแห่ง
มันบ่ได้ป้ายเดียวรอก่อน
มื้อนั้นซื้อมา
บ่มีทอนหรือเฮ็ดจังได๋
เอามาขยืมแน่ขอแบ่งรวยได้นั่น
เออกันนั่นโอ้ งงละบัดนี้แม่ค้างงเหรอ หาแบ่งร้อยเจ้าขึ้นเดี๋ยวมันสิสับสน
อันแรกนี่ เอามาสองมาก็ได้เอาของทอนมาแปดสิบ
เออ เมาหนูเป็นหยังเรือมาเดียว
มันกินจะได้มีสิหมด
คนงานเจ้าอันนี้ เป็นข้าวเจียวตั้งมาฮู
เอ้ยเหมาะเลยเนี่ย อ่ะสิเหล่าเฮาก็เหลือมัดหนึ่งเด้อจ้ะ มัดสุดท้ายนี่ คุณเอาแล้ว
อ่า
ขอบคุณค่ะ แจวออมแสบๆจ้า
กำลังอวดเลย
อยู่ไก่โรงเรียนเด้อพี่น้องนี่ เสียงเพลงโรงเรียน ไปได้ยังกินข้าวมั้ยไง
ไม่ไงว่าสิอมใส่คนดีเลย
เออพอดี
กินกันคนละอย่างกับไม่ไง
โอ้จ้าจ้ากินเจเนาะ
จ้ากินเจ
จ้ากินเจค่ะ กลับบ้านกันค่ะบ้านนี้
มาขายเบิดแล้วเนาะครับผัก <laughs> เก็บไปตะปักชี่พี่น้องมานี่โอ้ยอยากเอามูนี่นะไปขายอย่างนี้นี่คือนั่นใหญ่ไปขายตลาดนี่ก็ม่วนอีกแบบเด้อพี่น้องได้พบปะผู้คนหลากหลายเนาะ
แต่มื้อนี้เฮาก็ขายขายข้าวเดียวเนาะไปข้าวเดียวก็เบิดเลยค่ะสิบสามหมัดผักชีลาว
พอดีเลยเนาะ
ขายง่าย
บอยนี่ไหมผักผักสลัดใหญ่นี่กวางตุ้งออกดอกพอดีเนาะเก็บกวางตุ้งไปขายนำจะไป
เดี๋ยวสิเอาต้นกาเออต้นกาเพิ่นนะสิเอาไปขายอยู่ดอก
แม่นอยู่ย้อนเราไปขายในหลายแห่งพุด
เพราะว่าเพิ่นหนาแห้ง
นาแห้ง
ผักแจวเนาะ
แม่นไปเกี่ยวไปเป็นหนึ่งปลาก็ได้พี่น้องผักกวางตุ้งไปพัดก็ได้เฮ็ดได้หลายเมนู
กำลังพอเก็บพอได้เอาออกเนี่ยจ้าพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเก็บผักชีลาวไปขายเนาะเพียน้องเบิ่งค่ะ <laughs> ทางเฮาก็ขายได้แล้วอย่างหนึง
นี่ที่ไอ้คอร์ด
ก็เป็น
อันนี้มันบ่นี่บ่
หยัง
นี่แม่เพิ่นซื้อหยังก็คอร์ดตัวใดนี่
คอดใหญ่
นี่แม่
คอดใหญ่คอดใหญ่
อยู่นี่สิมีสองสามอย่างเด้อพี่น้องอยู่ในแปลงนี่
บิบบี้คอด
ใหญ่แฮงเบบี้คอร์ดใหญ่
กำลังพึ่ง
รอรอรออีกหน่อยพี่น้องออกตลาดเดี๋ยวสักมื้อไปเจอกันตลาดนะครับไปขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ